สวัสดีครับจะมารีวิว squishy เต็มบ้านของพี่เซนที่รอมันนานมากตอนนี้ก็เพิ่งอัดนะครับ มีกี่กล่องวะนับหนึ่งสองแล้วก็สามแต่ผมจะรีวิวไม่หมดเพราะมันเยอะมาก รวมกัน ประมาณ ให้เป็นหลักสิบแปดสิบ ไม่ก็ร้อย เพราะว่ามันเยอะมากเลย ผมจะมารีวิวกล่องนี้แหละแต่มันจะไม่หมดนะ รีวิวกล่องเดียว อ๋อ อย่างเยอะ
เอาอะไรก่อนดี
เอาฮอทดอกก่อนไหม นี่ก็คือฮอทดอกหมานะครับ สโลว์ อ๋อ พอแล้วไม่ต้องจับอีกแล้ว
สโลว์มาก
สโลว์อันนี้ไม่สโลว์อันนี้นิ่ม so easy อ่ะ ต่ออันนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรหัวขาดเดี๋ยวมัน
อันนี้เป็นชิ้นที่พี่เซน
ทำขาดอีก
รักมาก
ใช่แล้วก็
อันนี้เรียกว่าอะไร
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
หอมไหม
โหนี่ก็คือเท้าแมว แต่นี้ เราจะมีพูดคำหยาบในช่องนี้นะครับ
อันนี้คือแบบ อันนี้คือยังไม่แกะเลย
ใช่
อยู่ในแพ็กเกจอย่างดี
พี่เซนไม่ยอมให้เก็บ แล้วก็ต่อไปคือหมาฟุงฟิงน่ารักที่น่ารักที่สุดในโลก เนี่ย
สโลว์มาก
ขอลองแบบหน่อย สโลว์ถ้าเกิดสโลว์มันจะขึ้นมาช้าต่อไปก็เป็นฮอทดอกแต่อันนั้นมันเป็น
อันนี้เป็นของ Cafe บี
ฮอทดอก
เอ็น นะ
นี่คือหมาฮอทดอกไม่ใช่ฮอทดอก
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เปล่า
ไม่แต่เบอร์เกอร์มันไม่ยาวขนาดนี้นะ
อ๋อเบอร์เกอร์
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นชิ้นไหนแบบให้รีวิวชิ้นไหนก็คอมเมนต์บอกได้ใช่ไหม
ใช่
นี่นางฟ้ามีกี่ตัว คอลเลกชันนางฟ้า
มี มีสามตัว
อ่า มีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง
มีหนึ่ง มีสีเหลืองมีสีชมพูแล้วก็มีสีฟ้า ไม่เกี่ยวนางฟ้า ตกแตก ไม่เกี่ยวนางฟ้าตก
อันนี้คือ squishy ของพี่เซนที่สะสมมาตั้งแต่
อ่ามันต้องขึ้นแบบนี้โอ้โห
เด็กๆสะสะสมมากี่ปีแล้วตั้งแต่ปอะไร
ขึ้นมาอีกเลย ปปสามหรือปสี่
จำไม่ได้แล้ว
น่าจะปสามนะแต่แต่ตอนนั้นจีอยู่อสามอยู่อสองอสามนี่แหละนี่ก็คือแอปเปิลสีเขียวนะครับ มันจะไม่ค่อย slow มันเพราะว่ามันขึ้นเร็วนะ
อันนี้ซาลาเปาคิวตี้เห็นไหมมีเขียนชื่อด้วย พี่เซนรักมากเลยตอนเด็กๆ นี่ เราแอบมารีวิวกัน
ไอ้นี้อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นซอมบี้นะครับพี่ซิมก็รักมากคือรักแบบทุกตัวเลยแต่แต่ตัวเนี้ยแรสุดแรมากของที่พี่เซนชอบ
แลแล้วเหรอตัวนี้
ไม่ตัวนี้พี่เซนก็บอกว่าชอบมากเลยนะตัวนี้ แต่อันนี้คือไดโนเสาร์พี่เซนเคยแกะออกมาให้กีดูแล้วก็งาบแล้วก็ เอาปากกดเข้าไปได้ด้วย
ใหญ่มาก นุ่มหอม
อันต่อไปก็เป็นหมีสีฟ้าขอลองดมกินหน่อย หอมอยู่ แต่ไม่ค่อยสโลว์ นี่อันต่อไปคือส้มมะละกอกล้วยส้ม ส้มส้มอันนี้ผมชอบมากแต่ผมไม่ได้ เอามีไม่ยอมซื้อให้อันนี้
ก็มีลูกเดียวก็พอ
ใช่มีลูกเดียว
เป็นของไอบลูม
ใช่ไอบู
นิ่มสโล
ไอบู
อันนี้ก็ของไอบูมใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ของไอบูม
ใช่เปล่าวะ
ใช่ใช่
ดูก่อนไม่รู้อะ เออใช่ของไอบูมมีกี่ตัวคอลเลกชันนี้อันเนี้ยคอลเลกชัน แรกเลย
เอออันนี้อันนี้แรก
พี่เซนรักมากแล้วก็คือหูขาดหมดแล้วเหลือแค่
ใช่ ใช่อันนี้คือ อันนี้คือแบบของอันที่สอง
แล้วนี่พี่เซนเขียนเลยนะเนี่ยว่า Snowy ไอบูมแรงมากพี่เซนรักมากขาดหูขาดแล้วก็ยังเก็บไว้
เนี่ยหัวก็ยังขาดเลยเนี่ย
แล้วยังนิ่มนิ่มสโล
เนี่ยตรงข้างหลังคนให้ดูข้างหลังนะหัวขาดเลยเนี่ยตรงเนี้ย ขาดแล้วก็เนี่ยหูอยู่ตรงนี้
แล้วนี้ไอบูม
ขอโทษครับผม
โอ้ย เบาๆหน่อยไอมีตัวนี้อีก
ก็จะใช้ใหม่อ่ะ อันนี้ก็เป็น สอง
สโนวี่รุ่นใหม่ออกมาก็
ก็แรงอ่ะ
มีสีนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ
เออเดี๋ยวนี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันขาด
มีมะ หรือว่ามันมีอีกอ่ะ
เอ้าแม่มาติดนี่ทุกคนนี่คือ ภูเขาไฟฟูจิคือของผมเองนะครับอันเนี้ย
อันนี้มันเป็นของไอเนี่ยพี่สแตมอะที่เขาเคย
ของกีอย่าเพิ่งไอ้นี่มันจะขาด
เขาทำเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
น้ำแข็งไม่ใช่ดิมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้อะไรนะ
น้ำแข็งใสเหรอ
ไม่ใช่น้ำแข็งใส
บิงซู
เออมันเป็นบิงซูผสมหมีอยู่ข้างบน
เออ ตอนนั้นพี่สแตมเขาออกมานี่ดังมากเนาะ
ดังมากคือคนซื้อเยอะมากเลยอ่ะอันเนี้ย
เนี่ย อันนี้ก็คือขาดแล้วของสุกิเองแล้วมีของพี่เซนด้วย
ของพี่เซนใส่ในถุงอย่างเรียบร้อยนี่ก็เป็นบิงซูเหมือนกันนะคะนี่
อันนี้บิงซูของอะไรอ๋ออันนี้บิงซูของชวา
ชวา
นี่
เอวาชวา
โหนิ่มสโลนิ่มสโลเป็นไงบ้างดูดิโอ้โหบริหารมือ นี่
ลองดูดูกล่องโอนิดาบักแตงโม นี่มันบักแตงโม
ไม่อันนั้นกล่องนั้นอย่าเพิ่งเอาดูกล่องนี้ก่อน
บักแตงโม
นี่ก่อน ก็คือให้รีวิวให้ดูแบบว่าคร่าวๆก่อน
อ๋อลืมไป นี่นี่นี่เดี๋ยว
แล้วก็จะให้ดูว่าชิ้นไหนที่พี่เซนแบบแลแลรักรักมาก
ลืมก่อน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแมวอยู่ไหนอีกอันนึงอะแมวแมวอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี่ยมัน
นี่
เนี่ยมันต้องมีสี่ตัวนะครับเนี่ยมีมีแมวสามตัวผมหาไม่เจออีกตัวนึงมันเป็นของผมอันนี้ของผมนี่ของพี่นี่ก็ของพี่แต่อีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่าอยู่หาหายังไงเดี๋ยวผมจะลองหาดู ค่อยหานี่เป็นขี้อุนจิ
อันนี้เป็นอุนจิแตงโม
นี่มันอ๋ออันนี้ใช่อันนี้พี่เซนก็รักมากเป็นพีชแต่มันแตกแล้ว
นี่เป็นรุ่นแรกเลยพีช
ใช่แล้วพี่เซนรักมากรักกว่า
พีชไอบูมรุ่นแรก
รัก
ราคาพวกนี้ตอนที่ซื้ออยู่ประมาณแปดเก้าร้อยเลยนะ ดูดิ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะครับอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรุ่นเก่า อันนี้เป็น
อันนี้มันจะมีเป็นเซตของเขา
นี่
เขาจะมีนี่
นี่ไง
มีตัว ตัว ตัวนี้กับตัวอะไรเนี่ย
นี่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 ที่พี่เซนได้อีกอันหนึ่งมันเป็นรถถังนะครับ
ก็คือเราเราเราเก็บมาได้สองตัว
เนี่ยมันเป็นรถถัง
ได้สองตัว ตัวรถน่ารักกับตัวแมว
เอ้ยไอติมไอติม
อันนี้ได้รางวัลสมัยก่อนที่เซนซื้อแล้วก็ไปเล่นเกมที่ร้านวาวโพนี่ได้ตัวนี้มา
ไอติมพี่เซน ว้าวโพนี่
ยังอยู่ในถุงอยู่เลย ก็คือถามว่ายังเล่นอยู่ไหม ไม่ค่อยได้เล่นแล้วถามว่า
ไม่ได้เล่นเลย
ถามว่าเอาไป บริจาคขายหรือให้ใครไหม ไม่ได้ เพราะว่าห่วงมาก
ไม่มีวันอันนี้เป็นสามผมจำไม่ได้ว่ารุ่นแรกเป็นอันไหนนะอันเนี้ยเป็นปลาวาน
วานมิลลี่
ใช่แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเป็นรุ่นแรกไง
ก็คือมันมี ที่เรามีสามตัวเพราะว่า มันมีสามหน้านะ
ใช่
อันนี้คือหน้า
นี่คือสีฟ้านะครับนี่สำหรับผู้ชาย
หน้า ไม่ใช่ นี่คือหน้าตกใจ
น่าตกใจโอ้
ปากเขาจะเป็นอย่างนี้
โห เลลูยา
นี่ อันนี้คือ
มา
นี่คือหน้ายิ้ม
ดู
โอ้ย
เออ
ปากเขาจะเป็นอย่างนี้
อ่า
เป็นขีดขีด
ทุกคนดูก่อนเนี่ย รีวิวไม่นานดูตรงพื้นข้างล่างดูดิ อย่างเยอะ
อันนี้เอาเอาคร่าวๆก่อน
เนี่ย ดูกล่องยังเต็มอยู่เลยอ่ะ
เอาคร่าวๆก่อน
อ่านี่จำได้แล้วเด้อแกะของผมเอง นี่แกะของพี่สีขาว
อันนี้แกะ คิดดูเนี่ยตัวละพัน
อันนี้ตัวละพันเหมือนกันอันนี้นี่ของผมเป็น
สมัยก่อนซื้อกันมาได้ยังไงตัวละพัน ตอนนี้ก็คือตั้งโชว์อยู่ในกล่อง สโล
อันนี้คือเป็นแกะสีเขียวของผมเอง
สโล
หอมด้วยมีลองดมดูดิ
อันนี้หอมสีเขียว
เขียวหอม
พี่เซนชอบตัวไหนสุด นี่ไงแมวเหมียว
นี่นี่ไงแมวเมียวของ
ไหนคอลเลคชันเมื่อกี้แมวเหมียว ดูดีๆ
นี่
นี่แมวเหมียวอันนี้มันเป็นของอะไรอ่ะ
นี่ของกีกับของกีสองอันนี้ของกี
ของชวา นี่มามีชอบแมวก็เลยสะสมสี่ตัว
อันนี้ของกีอ่ะ
แต่ว่าก็จะแบ่งให้ลูกเล่นด้วย
พี่อุ่น ฟักทองฟักนี่คือฟักทองนะคะฟักฟักทองสีม่วง สีชมพู นี่ฟักทองสีชมพูแล้วอันนี้ก็เป็นวิปครีมเฮ้ยพี่เซนอยากเข้ามาเดี๋ยวพาไลเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยหน้าพี่เซนให้ดู
อันนี้ช้างช้างช้างน้อยน่ารัก
ปีนึงอ่ะ
คือแบบอันนี้ยังไม่แกะเลยนะเรนนี่เนี่ย
นี่ไง
อยู่ในถุงซีลอย่างดีเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ของกี่ของกี่มันต้องมี
แต่มันมีช้างแกะแล้วเรนนี่
อันนี้ของกี่อันนี้ของกี่
อันนี้แกะแล้วหนึ่งตัวเพราะว่าเป็นของสกิ
อันนี้ของกี่ แล้วอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่ขาดไป ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเนี่ย หาก่อนหาก่อน นี่ไงสตรอเบอรี่ที่ขาดไปพอดีใช่ด้วยเนี่ย
นี่ไอบูม อันนี้ อันนี้ก็
พี่เซนรักมาก
แพงมาก
ซุปเปอร์รักอ่ะ
ตัวเท่าไหร่แปดเก้าร้อยเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เก็บเป็น
โอ้ยอย่าทิ่ม
คอลเลกชันดูดิ คือน่ารักมาก หอมนุ่ม slow มันก็คือฟองน้ำรูปร่างต่างๆ
เอ้ ย
ที่บีบแล้วนุ่มนิ่ม คลายเครียด
อันนี้คือแกะถือสตรอเบอรี่ขอลองดูก่อน มันไม่มีกลิ่นเพราะมันอยู่ในถุงอ่ะแต่ slow มากเอ้ยอันนี้ของกียังมีแต่ไม่รู้อยู่
อันนี้คือตุ๊กตาไล่ฝนของอะไรอะโลลิปป๊อป
แต่กีไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
อันนี้ของโลลิปป๊อป
ใช่ อ่ะแล้วของกีหายไปไหนอ่ะ
อะไรอะ
ไอตัวนี้กีมีแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ต้องแกะน้อย
อันนี้กี กีไม่ได้มีนี่มีแกะหนึ่งนะครับสีชมสี
ไม่ใช่แกะ อันนี้อัลปาก้า อัลปาก้าสามตัวนี้น่ารักมากมัมมี่ชอบมัมมี่ก็เลยเอามาสามตัว
สีชมพู ผม
ซึ่งของสุกิสีฟ้า
ของ
ของพี่เซนสีชมพู
แล้วของนี้เป็นสีเหลือง
สีเหลืองแทน แต่จริงๆแล้วคือเราจะเอามาอยู่รวมกัน แล้วเขาก็จะอยู่น่ารักมากเลยอัลปาก้า นี่เดี๋ยวจะดูทีละตัว
The
คือนิ่มมากเลยนะนี่อัลปาก้า
mango The mango
น่ารักดูดิ
mango
มันแบบมุ้งมิ้งอยากกอดเล่นได้เนี่ยเห็นไหม
ทุกคนนี่ mango นะครับ mango อ่ะ mango ใหญ่กว่าอับอัลบาร่าเยอะเลย
อัลปาก้าพี่สีฟ้า
นี่คือ mango นะครับจำเอาไว้นี่คือ
อันนี้สีเหลือง
mango ไม่ใช่ไม่ใช่ mango นะครับ
แมงโก้อันนี้ก็คือแบบ แมงโก้อันนี้มันไม่ได้แบรนด์ดัง
อันนี้ก็ไม่ได้ดังนะไอศครีมอันนี้
ก็อันนี้จะตัวสามสี่ร้อยมั้งแบบเนี้ย
อันนี้ก็ไม่ดังเหมือนกัน
ไม่ไม่อันนี้ของอันนี้ดัง อันนี้ของ
เอ้ยอย่ามาทิ้งนู่น
ซอฟเสิร์ฟนี่ของอะไรนะพี่เซนชวา
จำไม่ได้ ชวาเออชวา
นี่ของชวาเขาออกมาตัวนี้นิ่ม
โฮลีลูโยโฮ
ซอฟเสิร์ฟ
นี่คือโดนัทที่เป็น squishy ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคิตตี้นะครับสีชมพูด้วย เหมาะสำหรับผู้หญิงสุดๆนำเสนอ
นำเสนอ เพนกวินสองตัวนี้น่ารักมาก
นำเสนอกล้วยใช้ตาลิงลิงชอบกินตลอดชีวิต
ที่ใส่ อันนี้กล้วยก็ ของอะไรเนี่ย ปันปุนิปุนิปุนิอะไรอะน้องเซนไอตัวเนี้ย ฮะ ปุนิเหรอ อ๋อไอตัวนี้ปุนิมารู้เออเนี่ยอันนี้แพงนะไม่ใช่กล้วยไก่กาถูกนะนี่ดูนี่มีลิงถือลูกท้ออยู่เออไม่ใช่
เห็นไหมบอก เห็นไหมบอกแล้วว่า
ลิงลิงกุมท้องอยู่บอกฉันจะกินกล้วยนี่กล้วยพูนี้มารู้นี่
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าไอเนี่ยเขาบอกแล้วที่บอกแล้วไงมันกินตลอดชีวิตไอลิงอ่ะ
คือจริงๆอ่ะพี่เซนอยากได้ลูกใหญ่แต่ว่าแพงมากมามิจำได้มามิเลยเอาลูกเล็กซึ่งมันถูกกว่านิดนึง
นี่คือเกาะนี่คือที่ผมดูมานะเป็นข้างหลังเหมือนกอซิลล่าเพราะข้างหลังมันเป็นแบบนี้ มันเหมือนเป็นกอซิลล่าเพราะข้างหลังมันเป็นแบบด่างๆเหมือนกอซิลล่านะคะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นกอซิลล่า
อันนี้ก็คือเป็นแบบ squishy ธรรมดาสองสามร้อยไม่ได้มีแบรนด์อะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือลูกของมันลูกตัวเล็กๆ
อ๋ออันนี้เป็นมินิ
ใช่อันนี้ของมินนี่เหมือนกันเลย
นี่เป็นมินิก็คือเราจะมีเป็นคอลเลกชันเลยนะเนี่ย
ใช่
ก็คือยังไม่ได้แกะน่ารักมากเลย
อันนี้จริงๆมันเป็นของผมนะอันเนี้ยเค้กอันเนี้ย
เนี่ยสาเหตุที่พี่เซนไม่ให้ใครพี่เซนชอบ
อันนี้ก็เป็นเค้กของผมเองแต่ ผม ผมทำไม ผมเตะจนมันหลุด
แต่แด
ผมเตะจนมันหลุด
อันนี้คือ
แล้วก็เค้กอันนี้ของพี่เซน
อันนี้แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์ของอะไร
ผมต้องวางตรงนี้นะ
ไอบูมเหมือนกันรู้สึกไอบูมจะเยอะและไอบูมแพง เพราะว่ามัน
เฮ้ยลง
มันน่ารักน่ารักนั้นเลย อันนี้เป็น
ทุกคนดูเต็มตัวของผมดิดูข้างล่าง
ชาลีโออันนี้
อย่างเต็มไอ้นี้ลองให้ดูข้างล่างดิ
คิตตี้
อย่างเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปัน เป็นปันหน้ากระต่ายนิ่มมากเลยอันนี้
กันดถาวร
Rabbit Marshmallow Marshmallow Rabbit นะนี่ดูก่อน ดูก่อนว่าคือแบบ
ตื่นตื่น ตื่
โอ้โหเพียบ
น
เพียบคืออันนี้มีอีกตะกร้าหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นแบบ
นี่ นี่เป็นแบบขนม
เบเกอรี่เป็นเบอร์อะไรนะเป็นขนมปัง คือแบบ นี่ขนมปังเยอะแยะเลยแล้วก็มีเค้กอันนี้ด้วยมีหลายสี
โอ้
นี่นี่
โอ้ยทิ้งเท้า
มีอันนี้ด้วย
โอ้ยไอศกรีมโดนเหยียบ
ดูอันนี้นี่ เป็นคอลเลกชัน แล้วที่สำคัญอันนี้ละเด็ดสุด
เค้กนะครับ นี่คือเค้กนะครับ
เด็ดสุดทุกคน
นี่ของผมเองยังใหญ่
English Bread ไอบูม rare item อันนี้ที่ออกมาโอ้โหนี่
และอันนี้ของผมแต่มันจะไม่เป็นแลนะคะมันนี้ไม่แลอันนี้ของผม
ถุงยับแล้วเห็นไหม นี่ตัวนี้
เอ้ยหยุดตั้ง
มีอยู่ ตัวนี้ก็มีตัวนี้มันของไออะไรนะ
ของกี้อันนี้ของกี้
soft base นี่มันของอะไรนะคิวตี้ คิวตี้มีสองอัน
เค้กลอยได้เอือ
อ่ะ ให้ดูคร่าวๆ
อยาก
แค่นี้ก่อน ถ้าใคร
ชอบ
ชอบตัวไหน
ก็ให้ถ้าจะรีวิวอันไหนก็บอกผมได้เลยนะคะผมจะรีวิวให้แบบเต็มสุ่ดๆเลยนะคะ
ใช อยากให้อยากเห็นตัวไหน
เพราะว่ามัน เพราะว่าอันนี้ผมรีวิวไปสองกล่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งผมค่อยรีวิวคลิปหน้านะครับ อี พี สอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ